จ้าแม่ก็ย่างมาฮอดสวนแล้วเด้อจ้า โอ้มันตัดหญ้าก็แต่ตัดหญ้าเมื่อตัดหญ้าก็บ่ได้ลงมาเลยจ้ะทุกคน สวยนะจ้ะ กล้วยของเราก็ได้กินน้ำเนาะยามฝนนี่มันก็ได้กินน้ำเนาะผสมบูรณ์แล้วหัวปีก็ออกแล้วเด้อ นี่ได้จ้าสวนเฮานะจ้ะ นี่สวนมะพร้าวสวนกล้วยเฮาเนาะเฮาก็เอ็ดร่องไว้เนาะยามฝนมันก็สิมีน้ำเด้อจ้ะเห็นบ่ แต่ยามแล้งก็คือบ่มีน้ำคือกันนะจ้ะทุกคน จ้ะสภาพมาเกาะสิเบิ่งนี่แหละมันสวยกว่ายามนี้แหละจ้ะ ยามมีฝนเนาะยามที่มันได้กินน้ำนะจ้ะทุกคน จะพาทุกคนเนาะ มาเบิ่งสวนเนาะ สวนมะพร้าวของเฮาเนาะมะพร้าวน้ำหอมนะจ้า ก็ต้องใช้ระยะเวลานะจ๊ะในการดูแลเนาะ ให้มันอยู่เนาะ เนี่ยมื้อนั้นพ่อก็เอาขี้จิ้งหรีดนะจ๊ะมาเป็นปุ๋ยเนาะมาใส่ ตัดหญ้าก่อนแล้วก็มาเปิดมาใส่ปุ๋ยให้เนาะ ก่อนหน้าแม่ก็ใส่ปุ๋ยยูเรียไปแล้วนะจ๊ะ